สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็มีในเกม Fisch เมื่อวานเนี่ย Fisch ก็มีการอัปเดตแล้วนะครับ เป็นอัปเดตที่ก็ใหญ่พอตัวเลย เพราะว่ามีเกาะเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีของหลาย ๆ อย่างเข้ามาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดใหม่ปลาใหม่ หรือจะเป็น puzzle ใหม่ที่เราสามารถไปหาของใหม่ได้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ในอัปเดตนี้เนี่ยมีอัปเดตหนึ่งที่ผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นั่นก็คืออัปเดตอควาเรียมนะครับ นี่อควาเรียมโดน nerf ครับ แต่ตอนแรกอ่ะผมมี สิบห้า ล้านต่อชั่วโมงใช่ไหมถ้ามีอาหารปลา ตอนเนี้ยผมใส่อาหารปลาไปปุ๊บ ผมได้แค่สามล้านเก้าต่อชั่วโมงครับ คือ nerf หนักมากเลยครับ แล้วไหนจะเป็นการ nerf อพไลจากเกาะ Treasure Island อีก ที่ปกติเนี่ยปลาทองมันจะคูณ หนึ่งจุดสองห้า ใช่ไหม ตอนเนี้ยเขาปรับจนเหลือมันคูณแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้น คือ nerf หนักแบบ nerf น่าเกลียดมากเลยอ่ะ คือผมก็พอเข้าใจแหละว่าเกมเนี้ยมันเงินค่อนข้างที่จะเฟ้อ แต่การ nerf วิธีการได้เงินแล้วขายของใน black market หลักพันล้านมันก็แปลกๆอยู่นะ แต่ผมก็พอซื้ออะไรได้บางอย่างอยู่นะ อย่างเช่นไอ้ rotorcycle ที่ผมก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมอะนะ มันเป็นของไร้ประโยชน์แต่มันก็ปั่นดีนะ แล้วไหนจะเป็นไอเรือหินอีก นี่ที่ผมซื้อมา max speed อยู่ที่ ห้าหมื่น แต่อัตราเร่งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือแบบเนี่ย spawn แล้วก็วางไม่โง่ๆเลย ไม่ต้องขับหรอก คือมันช้ามากเอาละบ่นมามากพอแล้ว เดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่า เออแล้วก็มันมีเบ็ดลับอันใหม่ด้วยนะครับ มันเป็นเบ็ด quest อะคล้ายๆของเคียวเลย ก็คือทำยากแบบเคียวเลย แต่ว่าในคลิปนี้ก็ไม่ได้มาทำนะ เพราะมันน่าจะกินเวลาทั้งคลิปเลยถ้าจะทำมันจริงๆอะบอกให้แค่ว่ามันอยู่ในเกาะหิมะนะ อยู่ในชั้นสูงสุดเลย ต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ไปทำ quest สามอย่าง เหมือนกับเคียวเป๊ะ แต่ว่าก็มันคนละ quest กันอะนะ เอาละตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะ นี่ผมขี่มอไซค์เข้าไปเลย แหมโคตรช้า แหมโอ้กระโดดแล้วเข้าไปแล้วโอ้ เอาเป็นว่าเรามาถึงเกาะแล้วเราก็อย่าลืม save ด้วยนะครับ คือมันมีเหตุผลที่ต้อง save อยู่ เพราะงั้นก็ save save ไปเถอะ ข้างขวานี่ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ไว้ save ทางซ้ายก็ เอ็น พี ซี ไว้ขายปลา ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่ craft หอกแล้วก็ที่ซื้อหอก เออแล้วก็ เอ็น พี ซี ตรงนี้เราสามารถอัพไลได้ ซึ่งเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอัพไลอะไร เดี๋ยวลองดูแป๊บนึง อ๋อเขาอัพไลนี่อัพไลขนาดปลา นี่ไง เนี่ยขนาดปลาโดน nerf เหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือ nerf แบบ nerf เลยอ่ะ เรียกได้ว่าถ้าจะปั้นปลาใหญ่ก็คงจะยากมากเลยอ่ะ ในเกาะนี้เนี่ยมันจะมี mechanic ใหม่นะครับ นั่นก็คือ mechanic ใช้หอกแทงปลา แล้วก็ตอนนี้เราสามารถซื้อหอกได้ก็กดซื้อไปเลยครับ หอกก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ อย่าลืมกดใช้ด้วย เราต้องกดใช้ในกระเป๋าด้วยนะครับนี่ กดเลือกเอาเลยว่าจะใช้อะไร แล้วก็นี่เลย แล้วได้มาแล้ว Steady Spear ส่วนในของ craft นั่นผมไม่รู้นะมันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็นี่เลย ก็เห็นปลาที่ว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นไหมเนี่ยเราสามารถใช้หอกจิ้มได้นะครับ อ่ะจิ้มแปะ วิธีการเล่นก็จะเป็นการคลิกรัวๆนะครับนี่จิ้ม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 ปั๊บวิธีการเล่นก็คือ fishy แล้วก็ก่อนนี้มันจะวิเศษอย่างหนึ่งนะตัวนี้ว่าคุณสามารถตกปลาบนบกได้ somehow นะ นี่ <laughs> คุณสามารถตกปลาบนทรายได้ <laughs> What the hell เอาละ mechanic ใหม่ในเกาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปสำรวจอะไรที่มันลึกกว่านี้ดีกว่า เดี๋ยวก็เดินตามมาตรงนี้นะ ให้เราเดินมาทางขวาตรงนี้เดินมายาวๆเลย แต่ว่าเออเหมือนผมไม่ได้เดินอ่ะ ผมแค่บินเอามากกว่า นี่พอมาถึงทางขวา เราก็จะเจอไอ้หลุมสีเขียวอะไรสักอย่างที่มันดูไม่น่าไว้วางใจจากนั้นเราก็หนีปีนเชือกลงไปเลย ไม่รู้ว่าถ้าหย่อนลงตรงไปเลยเราจะตายหรือเปล่านะ แต่ save ก่อนไว้ก็ดี นี่พอเราลงมาแล้วเราก็จะเจอกับ Jungle Adventure แล้วก็กดคุยกับเขาได้ เขาก็จะบอกว่าโบราณสถานนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอันตราย แล้วเขาก็จะให้ Temple Eye กับเรามานะ เราสามารถรับได้ฟรีๆเลย แต่เรากดก็จะเป็นการ warp มาอยู่ตรงนี้ ตรงตรงไหนวะ งั้นก็ข้ามมาตรงนี้แล้วกัน พอเรา warp มาตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการแก้ puzzle ประมาณห้าห้องเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะเปิดประตูไอ้ตรงเมื่อกี้ นี่ พอเรา warp มาแล้วก็จะเจอห้องที่สี่เป็นห้องแรกนะ คือข้ามมาห้องสี่เลยอะในห้องนี้ puzzle วิธีการแก้ก็จะเป็นการเรียงตามนี้เลยนะ นี่ เป็นการเรียงเสี้ยวพระจันทร์ ถ้าคุณเล่นในตอนเช้าเนี่ยคุณจะยังไม่เห็นพวก puzzle อะไรพวกนี้นะ คุณต้องเล่นตอนกลางคืน อ่า ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะ มีคนกดออโรราด้วย นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็กดไปเลย เป็น full moon อันแรก ต่อไปก็จะเป็นอันที่เอ่อดวงจันทร์มืดนิดนึง อันนี้ นี่ full ไป ต่อไปก็ครึ่งเสี้ยว เออวัดแล้วนะ ผมแก้ puzzle ผิดตรงไหนวะ ผมว่าผมก็น่าจะดึงถูกแล้วนี่ เอ่อพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะก็ถูกแล้วนี่ ตายได้ไงวะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ต่อไปก็ดวงจันทร์สีดำปั๊บ แล้วยังไงต่อ นี่ไง คุณได้รับ Wild Rune มาเรียบร้อย ต่อไปเราจะไปตรงไหนดี ซ้ายขวา เอ่อ ไปขวาดีกว่า ขี่มอไซค์ไปเลยแมนแมน <laughs> ว้าวนั้นโอ้ยเอ้ย ไม่ทางตรงก็เร็วอยู่นะไอ้มอไซค์เนี่ย แหม มาแต่บังคับยากยิ่งหว่าเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 พอเรามาทางขวาแล้วก็เจอห้องสองนะครับ โอเค ประตูเปิดเรียบร้อย เอ่อแล้วผมไปตรงไหนดีซ้ายขวาไม่รู้ทางซ้ายแล้วกัน อ๋อเหมือนว่าจะเป็นปลากัวนะ ก็ทางนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ใครช่ำปลากัวก็ผ่านๆไปเลยนี่ ส่วนผมก็เก่งประมาณนึงแต่ไม่ได้ช่ำอะไรขนาดนั้นปั๊บปั๊บ ปั๊บแล้วก็ปั๊บ มาถึงเรียบร้อย ได้ rune เรียบร้อยเป็น toxic rune อ๋อเหมือนว่ามันจะมีน้ำท่วมด้วยแล้วแล้วผมจะลงยังไงอะคือจะลงยังไงให้ผมไม่ตัวแตกอะโอ้เดี๋ยวจะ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  ไอ้จริงผมใช้ Temple Eye ก็ได้นี่หว่า ผมก็ลืมไปเลย เออ ไม่ต้องไปหาทางออกอะไรให้มันยุ่งยาก เอาละแล้วก็ขับผ่านห้องสองไปเลย นี่มาทางขวาต่อ ก็ในนี้มันก็ไม่ได้เป็นเขาวงกตอะไรนะ คุณก็เดินไปเรื่อยๆเลย ถ้าเจอห้องก็แวะเอา ผมไม่รู้นะว่าระหว่าง glider กับมอไซค์อะไรเร็วกว่า แต่ผมชอบขับมอไซค์ไม่รู้ทำไม ตอนนี้เรามาถึงห้องห้าแล้วนะ คือไอห้องนี้เนี่ย วิธีการเล่นเราจะต้องมองขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็เดินตามไอตรงเส้นตรงนี้เลย ป้ายชื่อมันบังนิดนึง แล้วก็พอได้อยู่ ใช้ไอจุดด้านบนเป็นตัวกลางก็ได้ เดินมาค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องรีบมาก คือถ้ารีบเนี่ยก็มีสิทธิ์ตายสูงอยู่ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงจุดมุ่งหมายนะ มันคดเคี้ยวค่อนข้างจะเยอะเลยล่ะ มาทางซ้ายนิด ขวาอีกหน่อย ซ้าย แล้วก็ขวา จากนั้นก็ยูเทิร์นข้างหน้า ค่อยๆ ค่อยๆ เพราะมันใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงตรงนี้ นี่ แล้วก็มา มาตรงกลางเลย นี่ได้มาแล้ว Water Rune เนี่ยมันคดเคี้ยวเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูตรงนั้นดิ เอาละ ต่อไปแล้วก็จะไปทางซ้ายบ้างนะ เราไปทางขวาเยอะละ นี่ ทางซ้าย จากนั้นเราก็ซ้ายอีก แล้วก็จะจะมาเจอกับห้อง ห้องอะไรวะเนี่ย เอ่อ ไม่รู้ห้องอะไร แต่น่าจะเป็นห้อง puzzle แน่ๆ อ้อ นี่ไงห้องสาม ส่วนตรงนี้ชัดเจนว่าน่าจะเป็นเขาวงกตที่มีหนาม วิธีการเล่นก็คงจะไม่ได้มีอะไรมาก ก็น่าจะคงต้อง เดินไปเรื่อยๆ ไปหา หาทางออกหรือทางเข้าอะไรสักอย่างนี่แหละ โดยที่ตัวเราไม่สัมผัสกับหนาม เพราะถ้าสัมผัสทีแล้วน่าจะตัวแตก เอ่อ ซ้ายขวา อ่า ซ้ายแล้วกัน นี่ โห แล้วปีกผมใหญ่ด้วยไง นี่ นี่นี่นี่ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า ทางขวาหน่อยแล้วกัน อ่า ไม่ ขวาตัน เอ่อ เดินดีๆ เดินดีๆ อย่า อย่าได้สัมผัสกับน้ำเชียว นี่ มาตรงนี้ เอ่อ ซ้าย ไม่ ไม่รู้ ขวาล่ะ ลองขวาหน่อยดีกว่า ฮัลโหล ทางตัน เยี่ยม งั้นก็มาทางนี้ ครับ แล้วก็หันขวา เอ้ย อย่าได้สัมผัสกับน้ำเชียว ถ้าใครอวตารตัวผอมก็น่าจะได้เปรียบนิดนึง อ่า นี่ไง เรามาถึงแล้ว ก็เดินประมาณนี้แล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้ spike rune มาแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องที่หนึ่งแล้วนะ เดินวนๆหาเอา เดี๋ยวก็เจอครับ มันไม่ได้หายากขนาดนั้น อ่ะ เอา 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 ถ้าเดินเหยียบผิดก็คือตายเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเดินเหยียบผิดมันจะเป็นยังไง อ๋อ อยู่ๆผมก็ big brain นี่ อยู่ๆก็ big brain <laughs> อยู่ๆผมก็ big brain ช่างแม่ง puzzle บินเอาเนี่ยแหละ เอาละ พอเราเก็บ rune มาได้ครบเรียบร้อย แล้วก็เอา rune มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงสีฟ้านี่ก็คงจะเป็น water rune หรือเปล่า เอ่อ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ water rune มาอยู่นี่ อืม สีฟ้าอยู่นี่นี่ไง อันนี้สีเขียวน่าจะเป็น Y อ่า เปิดประตู เข้ามาข้างในเราก็จะเจอกับบ่อน้ำตรงกลางที่มีเอาไว้ตกบอสนะครับ ผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะ summon บอสเราก็น่าจะต้องใช้ Sundial ป่ะ น่าจะเหมือนเหมือนกับอีเวนต์อื่นละมั้ง ถ้าผมใช้ Evil Peace Fox นี่ผมจะไหวไหมนะ ไม่รู้ไหวไหม แต่ผมก็อยากให้ได้เป็นตัวใหญ่อะนะ เผื่อว่าเอาไปยัดอควาเรียมแล้วมันจะได้เงินมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าอควาเรียมจะโดน nerf หนักก็ตามเถอะ
Later.
อ่า เหมือนว่าบอสจะเกิดแล้วนะ บอสตัวนี้มันก็จะมีชื่อว่ามอสจอนะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีร่าง Elder ด้วย แต่ก็น่าจะหายากเหมือนกับไอ Ethereal Dragon ด้วยมั้ง ผมกะจะให้เป็น ผมกะจะให้มันระเบิดเป็นตัวใหญ่นะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะจับยากหรือเปล่า อ่า มาแล้ว ตัว exotic แล้วก็โอ้ยดิ้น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 ทำไมมันดิ้นขนาดนี้ มันติดระเบิดด้วย อืม ดีนะลบไม่เยอะมาก แต่มันค่อนข้างที่จะดิ้นเลย อ่า ยิ่งดิ้นก็ยิ่งโดนฟันบ่อยแล้ววะ นี่ ฟัน เอ้ย ใจแอนเลยนะครับ โอ้โหหนึ่งล้านแปดแต้มเอ่อ นี่มอสจอลโว้ โอ้ ตัวใหญ่อะเนี่ย เดี๋ยวมาดูขนาดปลาในเกาะมอสวูดก่อนดีกว่า ไหน ขนาดป้ามว่าตาป้า โอ้โห ไอ้นี่มันก็อดซิลล่าปะเนี่ย โอ้โห ตัวโตโคตรใหญ่เลย เอ่อ ผมดูราคาหน่อยดีกว่า ว่าราคามันจะเท่าไหร่กันเชียว โอ้ ห้าล้านหกโอ้โห ถ้าอควาเรียมไม่โดน nerf นะ ผมมาขึ้นยี่สิบล้านได้แล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมลองเอามารีปลาดูนะ ลองมารีขนาดปลาดู เอาสักหนึ่งจุดห้าพอละ <laughs> มัน nerf มาจนเหลือขนาดเนี้ย น่าจะทำตัวใหญ่ได้ยากอยู่ อ่า นี่ไงหนึ่งจุดห้าเรียบร้อย แล้วก็มาลองดูกันว่าหลังจากที่เราขยายปลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว แปดล้านเก้า อืม not bad not bad ไม่เลว แล้วก็ตัวโอ้ย <laughs> ไม่อย่างกับก็อดซิลล่าเอาละไหนดูซิ เราจะไปยัดแทนตัวอะไรดี เอามายัดแทนตัวนี้แล้วกัน ไอตัวคริสตัลเนี่ยกากบาททิ้งไปเลย แล้วก็ใส่ ปั๊บ ตัวเท่าไหร่ ตัวละสามแสน เออ ก็ไม่แย่มากเท่าไหร่ ผมคิดว่าการเล่นเกาะใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้แบบคร่าวๆนะครับ รายละเอียดลึกๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกเอาอีกที ถ้าหาว่าผมมีโอกาสได้ทำนะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปประมาณ ห้า วันด้วย เนื่องจากว่ากำลังตัดเกม เก้าสิบเก้า วันในป่าอยู่นะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเกาะนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ